ตอนนี้ก็เป็นเวลา1 เดือนแล้ว เรามาดูซิว่าทีโอจะร้องไห้อยู่หรือเปล่า ตอนนี้กำลังจะไปรับทีโอนะ วันนี้แม่ไปคนเดียว เพราะว่าฝนกำลังจะตกหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีโอยังจะร้องไห้อยู่หรือเปล่า ไปกันเลย โรงเรียนทีโอแล้วไปเราไปดูกันว่าทีโอจะร้องไห้หรือเปล่าวันนี้2 เดือนแล้วจะร้องไห้ไหมเนี่ย เดินเข้าไปโรงเรียนทีโอนะ ตอนนี้ทีโอก็กินข้าวแล้วเรียบร้อย นี่โรงอาหารเขาอยู่นี่ ก็กินข้าวแล้ว ก็คือว่าปกตินี่จะทานข้าว 10 โมง 10 โมงครึ่งนะคะ แล้วก็คุณครูก็จะพาขึ้นห้องเรียนนะเรากำลัง แต่ว่าวันนี้เนี่ยทีโอไม่นอน ทีโอจะนอนกับน้อง แม่ก็เลยมารับเร็ว ไป เราไปแอบดูกัน นี่ อันนี้ก็เด็กๆเขาก็กำลังจะขึ้นห้องเรียนแล้วนะคะ คุณครูก็พาขึ้นห้องเรียน อันนี้ไม่ใช่ห้องทีโอนะ ห้องทีโอวันนี้ก็ไม่ใช่ นี่ห้องทีโออยู่นี่ จะนอนหรือเปล่านะ ทีโอกำลังจะไปฉี่ทีโอกำลังจะไปฉี่ ทีโอกำลังจะไปฉี่ ไปไป แอบทีโอก่อน ทีโอกำลังจะไปฉี่แล้วนะ ทีโอกำลังจะไปฉี่ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ แอบทีโออยู่ตอนเนี้ย อ๋อ ทีโอทีโอไม่ร้องไห้เดี๋ยวโดนนิ้วอีกเดี๋ยวโดนนิ้วอีกขอบคุณครับโอ้วันนี้ทีโอไม่ร้องไห้แล้วครับฉู่ไหมหนูไปฉู่ไหม ไม่ฉู่ไปเอากระเป๋ามา กระเป๋ามาแล้วทีโอไม่ร้องไห้นี่เพื่อนทีโอเอง เก่งทีโอมาแล้วเอาเรื่องทีโอมาแล้วครับ
เต้นไหน
เจเจไม่ได้มาเจเจอึ เอาไปใส่รองเท้าครับลูก
ใช่ไหม
เจอึมาม่ามาคนเดียวใช่ครับไปใส่รองเท้าครับ
ใช่ไหม
นี่คุณครูจะนอนกันแล้ว แล้วโทรมารองเท้ามารองเท้าน้องโออยู่ไหนครับนี่กำลังบอกเพื่อนๆว่าวันนี้แม่มารับทีโอทีโอก็ไม่ร้องไห้แล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลย
หมา
ครับลูก
กี้ คนที่เป็นผมแล้วครับผม
คุณครูป้อมใช่ไหม่
ไม่ใช
ใครอ่ะผู้หญิงอ่ะเพื่อนอ่ะเหรอเพื่อนบอกว่าไง
ว่าแม่ที่โอมารับแล้วกันนะ
อ๋อเมเมใช่ไหมใช่เมเมป่ะ เอาแล้วคนไหนน้องวายวายป่ะ วายใช่ไหมเอาล่ะ
วายเขาสามแม่ แม่จะหนูมารับแล้วเหรอ
เอ หนูก็กำลังจะไปเข้าห้องน้ำไงเพราะว่าแม่ก็แอบดูอยู่แม่นึกว่าหนูปวดฉี่ก็เลยจะให้ไปเข้าห้องน้ำก่อนแต่ว่าเพื่อนบอกใช่ไหม
เพื่อนหมิ่น
วาย
วายโปรดหมามามารับเร็วใจ
เออที่เราดีใจไหม
มาเร็ว
ดีใจเลยแล้วเกือบร้องไห้ปะเกือบปะ นิดเดียวอ่ะใส่รองเท้าค่ะเลยค่ะฝนจะตกค่ะลูก
เดี๋ยวเมื่อกี้หนูเห็นมันลมแรง
ใช่เนี่ยมันมามืด
เมื่อกี้หนู
ตื้อๆแล้วน่ะ
ในนี้เมื่อกี้
เนี่ยฝน ฝนมันมามืดแล้วค่ะ
หนู ใน ที่ครูเปิดไฟสว่างแล้วมันหนูเห็นลมแรงลมแรงแล้ว
ฝนมันจะตกใช่ไหมลูก
นะ เมื่อกี้เขามีผลไม้ที่เลี้ยงด้วยนะ
เขามีอะไรให้กินอ่ะวันนี้
ผลไม้
มันคือผลไม้อะไร
นี่ ผลไม้ที่กินที่เป็นตะกินแข็งเป็นแขนดามแดง
รู้กินแล้วแข็งแรงมันคือผลแอปเปิลเปล่า
ไม่ใช่
มันคืออะไรอ่ะ
ผลไม้
ผลไม้อะไรล่ะฝรั่ง
ผลไม้ฝรั่ง
เลออ่ะ
หมา ดูเหมือนที่เราไปมาเลย
อ่ะโอเคครับไปสวัสดีคุณครูคุณครูป้อมก่อนนั่งดีๆคุณครูป้อมสวัสดีครับกับครูจวบไป สวัสดีครับก่อนนะ คุณครูสวัสดีครับ ไป บ๊ายบายครูจวบด้วยสวัสดีครูจวบด้วยครับบ๊ายบาย อ้าวกระเป๋าด้วยค่ะกระเป๋าด้วยค่ะกระเป๋า ลืมกระเป๋าทุกทีเลย เรากำลังจะกลับบ้านกันแล้ว
อุ้ย มันกลับบ้านนะ
ใครเป็นคนบอกเมเมบอกเหรอเมเมหรือใครบอก
แม่
เมวายเหรอ
วายเขาบอกหมามารับ
หมามามารับมาวายจำได้ไงจำหมามาได้ใช่ไหมอ่ะไป
จำหมาหนูมาได้
ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเล่นกับเพื่อนอีกนะครับ
ตอนที่หมาจะกลับบ้านนะ
แล้วหนูร้องไห้ทำไมล่ะวันเนี้ย คุณครูป้อมเขาก็กอดไว้ใช่ไหม นี่ไงโรงเรียนเทียวก็มีสไลเดอร์เยอะแยะเลยใช่ปะ ไปเทียวกลับบ้านกันเถอะฝนมาแล้วนู่นน่ะมืดตื้อเลย ใช่ไหม ไปกลับบ้านกันไปหาทีเจกันเถอะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทีเจจะดีใจไหม ทีโอกลับบ้านแล้วร้องไห้ไหม ร้องไห้ปะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนนี้ทีเจไม่ได้มารับอ่ะแล้วก็ทีโอกลับไปอ่ะทีเจจะดีใจไหมนะ ไป
เด็กก็จะดีใจกว่าตีโอเลย
ไป ทีเจทีโอกลับมาแล้วกอดก่อนกอดก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บ เอ้ยไข่อื้อไข่อื้อ ไข่อื้อ
ไม่ดี
วายล้างตูดยัง ใครล้างให้ ใครล้างตูดให้
ป๊า
สวัสดีครับคุณยายยังไปสวัสดีครับคุณยายก่อน
หนูถือหนูด้วย
ไปสวัสดีครับคุณยายก่อน
สวัสดีค่ะ
เรียกด้วยสิลูก
หนูไปโรงเรียนแล้วหนูก็ร้องไห้วันนี้
หรอสวัสดีครับยายสวยๆเอานี้ออกก่อนสวัสดีครับก้มสวยๆก้มหัวสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวยๆ
เมื่อกี้หนู น้องไม้ที่หนูจะกลับ ที่หนูจะให้แม่หนูเข้าที่นะ
โอเค
แล้วมาม่าก็กลับบ้านหนูก็ร้องไห้ปั๊บ
โอ้เหรอ ทำไมร้อง
เมื่อกี้หนูเข้าไปโรงเรียนก็ไม่ร้องไง
เหรอ
เข้าไปโรงเรียนแล้วหนูก็จะเรียนดีข้างนอกมาไม่เลยหรอกหนูก็ จะ ร้อนไงแล้วหนู
โอ้ โรงเรียนก็ไม่ได้เปิดแอร์เหรอคะ
เมื่อกี้ ข้างนอกเขาไม่เปิดแอร์
ข้างในเปิดไหม แล้วหนูก็พออยู่เข้าข้างในแล้วเขาเปิดแอร์ทิวก็ไม่ร้องใช่ไหม
นั่น เปิดแอร์ก็หนูก็จะเรียนดีไง
เออไทยไฟพรุ่งนี้ก็จะบอก
ไปไปไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดกับพ่อเป็นชุด